สวัสดีครับ ผมเหนือเพชร กีล่าสปอร์ตครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมาก็เดือนหนึ่งครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
The Bear Fact Fight Club ครับ
อยู่ที่เชียงใหม่
ครับจะมา
มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมเรามั่ง
มีพันโหดชนวนเพชรพวกนี้ครับ
เพื่อพี่ๆหน่อยค่ะอยู่เนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
ครับ ใน27ครับ
สูงเท่าไหร่
สูง160ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
56ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ไอเดินเตะขาต่อยหมัด
อ้าววันนี้เลยต้องมาเจอนิติกรนะ
ครับ
เคยเจอกันไหม
ไม่เคย
ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งมาต่อยยังได้ดูยัง
ครับ ก็ดูครับ
เขามวยสไตล์
ดู ก็ ดูดันครับ
วันนี้มาเจอเขาเนาะ
ครับ
วางเกมวางแผนให้ดี
ก็ ตามสไตล์ตัวเองครับ
มีอะไรเดี๋ยวแก้ไขอาวุธเขาเบอร์ทีเนาะล่าสุดต่อยไหนมา
ครับ ต่อยที่วันครับ
ออกไปต่อยวันมาเป็นไงมั่ง
ครับ แพ้นอกครับ
แพ้นอกวัน3 ยกนะแล้วอย่าง5
ครับ
ยกอะก่อนที่ไปวันนั้นต่อยไว้ที่
ที่นี่นะครับ
วันนั้นต่อยใคร
น่าต่อยกับ ราชานหรือเปล่า
เป็นไงมั่งเป็นไงมั่ง
ชนะ
ชนะคะแนน
ครับ
เวทเท่าไหร่วันนั้น5 ยกเวทเท่าไหร่
113เหมือนกัน
113ก็เวทนี้เลยเนาะวันนี้ก็เวทเดิม
ครับ ครับ
เมื่อเช้ามาเป็นไงชั่งน้ำหนักแล้วเกินหรือขาด
ไอ ไอพอดีครับ 113
มาพอดีผ่านเรียบร้อย
ครับ
ร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ก็100%ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะเอาใครเหมือนเดิม
ครับ
คุมมากี่กิโลไฟนี้
น่าจะประมาณ4 โลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
จำไม่ได้น่าจะถึงครับ
หลักร้อยบวก คนจังหวัด
ไอคนจังหวัดตากครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากแฟนมวยหรือว่าฝาก FC ทางบ้านนะครับ เป็นกำลังใจนะครับ วันนี้จะทำให้เต็มที่ครับ
วันนี้ขอโชคดีขอบคุณมากครับ
ครับต่อครับ
โอเค